ครับ
สวัสดีครับสวัสดีกันนะครับครับ
โอเค สวัสดีกันทุกคนสวัสดี
ครับดีครับ
คุณชอบมากเลย
พี่เอาหน่อย
ได้ครับผม
สุดยอด
มาครับกำลังใส่เข็มขัดอยู่ครับ
นะครับ อันนี้พี่ต้องค่ะผู้บริหาร ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะขออนุญาตนะพร้อมไหมครับทุกคน อ่ะขอเริ่มที่พี่ต้องก่อนเลยกันแล้วฮะ
ครับ
กับการเดินทางของ LoveSick ค่ะสองศูนย์สองสี่เป็นไงบ้างสำหรับที่เรื่องนี้
ก็มาไกลกว่าที่คาดหวังไว้ค่อนข้างพอสมควรครับก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจแทนน้องๆแล้วก็ทีมงานครับ
อ่าฮะ
ที่ ได้เอ่อเสียงตอบรับที่ดีขนาดนี้ครับก็รู้สึกขอบคุณจริงๆครับ
ทาง ผู้ผลิตเองมีความรู้สึกตื่นเต้นขนาดไหนกับการกระแสตอบรับที่เข้ามาอย่างล้นหลามอะไรเงี้ย
ก็บอกตามตรงว่าตั้งตัวไม่ทัน
อืม
เอ่อตั้งแต่ on อี พี แรกนะครับเรารู้สึกว่าเราทำด้วยความตั้งใจที่อยากจะนำเสนอผลงานดีๆออกไปให้ให้อ่าแฟนคลับเห็นนะครับซึ่งได้ผลตอบรับกลับมาก็ค่อนข้างจะประทับใจครับก็ค่อนข้างดีใจแทนน้องๆครับที่อ่ามีคนรักน้องๆมากขนาดนี้ครับ
แน่นอนช่วงแรกๆมันมีความกดดันไหมครับเพราะมันเป็นการรีเมคจากเวอร์ชันแรกนะพอมาเป็นเวอร์ชันนี้อะไรอย่างเงี้ยในการทำงานอะไรเงี้ย
ครับ ก็ตั้งแต่ที่ประกาศเริ่มประกาศโปรเจกต์ไปก็ค่อนข้างกดดันครับเป็นความท้าทายของทีมทีมเหมือนกันครับว่าการเอามารีเมคเนี่ยเรา เราค่อนข้างคาดหวังว่า คือเราไม่ได้อยากต้องการจะเปรียบเทียบว่าเราจะต้องดีกว่าฉบับเก่าแต่เราอยากนำเสนอสิ่งใหม่ๆที่เอ่อ ให้ให้ได้เห็นความสดใสในปี สองพันสิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ที่ เป็นน้องๆในยุคเจนนี้อะไรเงี้ยครับครับ
ยากไหมฮะเส้นทางการเดินทางของ LoveSick กว่าจะได้มา perfect ขนาดนี้
ก็ก็ยากครับก็ก็ทุกๆความสำเร็จผมว่าก็ค่อนข้างจะ กว่าจะได้มาก็ค่อนยากยากยากค่อนข้างพอสมควรครับ ครับ
จาก อี พี แรกจนถึง อี พี สุดท้ายที่เราจะได้ดูของมันในวันนี้แล้วมันก็คือมีกระแส ขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
เราดีใจมากน้อยขนาดไหน
ดีใจครับผมดีใจแทนน้องๆแล้วก็ทีมงานครับที่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีขนาดนี้ครับครับ
อย่างวันนี้มันจะมีความพิเศษอะไรไหมฮะ
วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่เป็น อี พี ที่เป็นบทสรุปของการ เดินทางอันแสน นานพอสมควรนะครับ สิบห้า อี พี ครับเราก็จะได้เห็น ตัวละครได้มา โลดแล่นเป็น อี พี สุดท้ายแล้วก่อนที่จะส่งคืนกลับสู่นิยายอีกครั้งครับก็อยากฝากแฟนๆว่าเป็น อี พี ที่ค่อนข้างดีครับแล้วก็เป็น อี พี ที่ค่อนข้างน่าจดจำ ครับในปี LoveSick สองพันยี่สิบสี่ครับ
อ่ะมาที่น้องๆบ้างฮะนักแสดง
ครับผม
เป็นไงมาฮะอ่ะแต่เมื่อกับโอเค เอาโอเคก่อน
อ่าขอคำถามใหม่ได้ไหมครับ
การเดินทางของ LoveSick ตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาถึงตอนนี้ความรู้สึกของเราเป็นไงบ้าง
อ่ารู้สึกว่าเรามาไกลกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็ เป็นการทางที่สนุกมาก
มา
แล้วผมก็รู้สึกว่าใจหายที่แบบถึงที่สิบห้าแล้ว
ไวเนาะ
เออโคตรไวเลย
ผ่านไปไวเนาะ
สิบห้าอาทิตย์นี่มันไวมากเลยนะครับ
โห
ก่อน
มันก็ รู้สึกใจหายนะครับจะจบแล้วอะ
อ่า
คือมันจบแล้ว <laughs> ซีรีส์จบแล้วแต่ว่า มันก็ พวกเราก็ยังอยู่ด้วยกันยังอะไรด้วยกัน
ใช่
แต่ว่า สิ่งที่แบบทำมาด้วยกันทั้งหมดก็มันถึง อี พี สิบห้าแล้ว
แล้ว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 อะไร
ก็มัน เมื่อคืนแบบผมผมนอนไม่หลับอ่ะผมตื่นเต้นอ่ะ
อ่า อืม
เพราะว่าแบบโหนี่มันต้องส่ง LoveSick กับนิยายแล้วเหรอ
เออ
ใจหายอะฮะ
เอามานอนไปกี่ชั่วโมง
นอนไปกี่ชั่วโมงอะฮะเมื่อคืนโหยอย่าพูดเลยฮะ นอนไม่หลับครับ
ไม่ได้นอนเลย
นอนนอนนอนฮะ
ทั้งสองคนมีความผูกพันกับตัวละครมากน้อยขนาดไหน
อืมผมเหรอ ผมรู้สึกว่า ตอนที่แบบเรา ปิดกล้องนะครับ รู้สึกว่า มันก็ใจหายเหมือนกันที่แบบเราจะไม่ได้เล่นตัวนี้แล้ว เพราะว่าเราก็แบบเวิร์กช็อปกันมาแบบเอออย่างน้อยครึ่งปีอะเนาะครับ อืมรู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างที่ใจหายที่เราแบบเราไม่ได้อยู่ในบทบาทนั้นแล้ว แต่ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าผมอยู่ในบทบาทนั้นผมจะแบบหอไหลตลอดเวลามันเมื่อย
<laughs> ก็ต้องเล่นให้หวานไง
ใช่ผมผมจะแอนอกแบบตอนนี้ไม่ได้
ไอ้มันเป็นยังไง
ผูกพันกับตัวละครเหรอครับ ก็ ก็ปุน ยังไงอะ
ปุนปุนรวย
ปุนรวยฮะ
ปุนรวย
ผูกพันเยอะไม่ดีครับเดี๋ยวตังค์หมดครับ หมดบัญชีฮะแต่ติดนิสัยรวยไม้แย่เลย
อ่ะมาคนอื่นบ้างอ่ะแต่ละคนความรู้สึกอะมาถึงตอนนี้แล้วมาตอนถึง อี พี สุดท้ายแล้วจาก อี พี แรก
อ่ะพี่โอมบ้างไหมครับ
อ่ะพี่โอมอ่ะใครบ้าง
โอม
ครับกันไอ้มิกกี้ <laughs> ก็เรียกว่าผูกพันมากๆครับ ไม่คิดว่าอย่างเช่น อย่างผมที่รับบทเป็นโอมนะครับ ก็ไม่คิดว่าโอมจะแบบว่าพาผมมาถึงจุดนี้จุดที่แบบว่า เริ่มมีงานหรือว่าแบบเริ่มพาพวกผมทุกคนเข้าวงการมาแล้วกันครับไม่คิดว่าบทจะส่งพวกเรามาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
ใช่
อืม แต่คุณก็ดูเล่นเป็นโอมดีนะฮะ
เออคือค่อนข้างเล่นเป็นตัวเองครับผม
ไม่เป็นตัวเอง
ใช่
มีความเป็น เอ็น เจ
เรียกได้ว่าคล้ายกันดีกว่า
อ่า
อ่าโอเค
มาแล้วทีละคนไล่ไปเลย
น้องมิกดีกว่า
ก็
มิกดีกว่า
เหมือนคล้ายๆกันนะครับ ก็ บทตัวละครเราก็คล้ายๆกับนิสัยเรานะครับ ก็ผมรู้สึกว่าผูกพันนะครับ เพราะว่าเหมือนเล่นเป็นตัวเราเลยนะครับ ครับผม
ครับสำหรับผมก็ตอนแรกผมคิดว่าบทประธานฟี่เนี่ย เป็นแค่บทบทหนึ่งที่ถูกเขียนขึ้นมา ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นแบบว่า เป็นบุคคลอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่พอผมได้ลองเล่นดูผมรู้สึกว่า ฟี่เนี่ยเหมือนเขาแบบมีชีวิตของเขามีโลกของเขา แต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้เป็นโลกที่เหมือนของเราอะครับเป็นโลกที่ถูกสร้างขึ้นมา ก็พอผมได้ ลองเล่นผมก็รักในตัวละครนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้รับบทนี้ครับ
ผูกพันกับเขาไหม
ก็นับว่าผูกพันเลยนะครับ แล้วด้วยแต่ว่าความนิสัยของพี่ก็คล้ายๆผมด้วยในบางอย่างก็เลยทำให้แบบว่าเหมือนมันลิงก์กันได้มากขึ้น
วันนี้จะส่งเขากลับสู่โลกของนวนิยายแล้วเราเป็นไง
ครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบในตัวละครนี้นะครับ ผมพยายามถ่ายทอดออกมาในแบบของผมให้ดีที่สุดเลยครับ
อ่ะฟังมูลบ้างอ่ะพี่กิตเริ่มพี่กิตมาพี่กิตมาฮะ
ครับผม จุดเริ่มจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ
จากจุดเริ่มต้นมาถึงวันนี้ อี พี สุดท้ายแล้วสำหรับพี่กิตเป็นยังไงบ้างกับซีรีส์เรื่องนี้
ก็เป็นอะไรที่สนุกดีครับ มันน่าตื่นเต้นเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่แบบผมได้มา คิดว่าอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ตัวผมได้มีโอกาสมาแบบทดสอบศักยภาพของตัวเองแล้วกันว่าแบบเราสามารถ เอ่อทำอะไรได้บ้างใน ในการแสดงต่างๆ ในการทำงานต่างๆ ที่แบบพอผมได้เข้ามาเริ่มอยู่ในโปรเจกต์ LoveSick สองพันยี่สิบสี่ ครับผมคิดว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ตัวผมแบบต้องค่อยๆ ปรับตัวแล้วก็ค่อย ๆ แบบ เริ่มต้นไปกับมันพร้อมกับโปรเจกต์นี้ ผมเลยคิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมมีจนถึงทุกวันนี้ได้ครับ
พี่กิตได้อะไรจากตัวละครตัวนี้บ้าง
ตัวเอิ้นเหรอครับ อืม ตัวเอิ้นเป็นอีกตัวตัวละครหนึ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ ผมคิดว่า มันเป็นความที่ หนึ่งมันเป็นประธานเชียร์ครับ ตัวผมก่อนหน้านี้ไม่ใช่เป็นคนที่เป็นผู้นำอะไรคนขนาดนั้น อาจจะเป็น feel แบบคนคนทั่วไปแต่แบบไม่ได้แบบกล้าสั่งการคนอะไรขนาดนั้น แต่เหมือนแบบพอเราได้มา รู้ถึงบุคลิกนิสัยของตัวละครอื่นนะครับมันมีอะไรหลายอย่างที่คิดว่าตัวพอได้สังเกตมันเนี่ยมันกลายเป็นคนที่ พึ่งพร้อมที่แบบช่วยเหลือคนอื่นเสมอ ไม่ใช่แม้แต่คนที่มันชอบเป็นพิเศษ แต่ทุกๆคนเลยที่ คิดว่าอยู่ใน สภาพแวดล้อมของตัวมันนะครับผมคิดว่าตัวมันก็พร้อมช่วยเหลือทุกคนเสมอ
ต่อเลยแล้ว
เอ่อสำหรับผมก็รู้สึกว่า Love Sick ให้ อะไรหลาย ๆ อย่างที่มากกว่าแค่ในเรื่องของบทบาทครับ ให้ทั้ง มิตรภาพ เพราะว่าตั้งแต่พัทยาเนี่ยพวกเราก็อยู่ด้วยกันใช้ มีความทรงจำร่วมกันค่อนข้างเยอะมาก ๆ ครับ แล้วก็ได้รับประสบการณ์มากมายทั้งในเรื่องของการทำงานครับ แล้วก็ในเรื่องของการที่ ได้เอ่อเติบโตกับการเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอีกก้าวหนึ่งครับ ก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ทำให้พวกผมมีโอกาสที่จะได้ทำ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ครับ แล้วก็ สำหรับตัวละครพีทผมรู้สึกว่า ด้วยความที่ว่าเหมือนส่วนหนึ่งในตัวพีทมีตัวผม แล้วก็ในส่วนหนึ่งในตัวผมมีตัวพีทผมเลยผูกพันกับตัวละครเป็นพิเศษครับ ผมรู้สึกว่า พีทมัน นิสัยคล้ายๆผมครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า เออมันมันก็มีตัวตนจริง ๆ ในใจผมฮะ
วันนี้เขาจะกลับสู่โลกนวนิยายแล้วเรา เสียดายไหมฮะกับตัวละครตัวนี้
ผมรู้สึกว่ามันก็มีความใจหายอยู่ครับ เพราะว่าตั้งแต่วันแรกก็ ยกตัวอย่างเวิร์กช็อปวันแรกที่พัทยาเนี่ยเราเราตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยครับว่าพีทเป็นคนยังไง แต่มาในวันนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ต้องมาส่งนายกลับบ้าน กับโลกที่นายอยู่แล้วก็ มีความใจหายฮะ แต่ว่าก็ยินดีที่ได้เดินละเดินทางร่วมกันมาฮะ
ยินดีที่ได้รู้จัก
มาสกาย
ครับ bedroom ก็
อัน bedroom
รู้สึกผมรู้สึกว่า Love Sick มันไม่ใช่แค่ซีรีส์อะ
อืม
มันรู้สึกผมรู้สึกว่า Love Sick มันเหมือนครอบครัว คือแบบ
ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงแบบปีนี้ผมรู้สึกผูกพันกับ Love Sick แล้วก็แบบพี่ๆนักแสดงทุกคนครับผม
ไม่ใช่ผมแน่นอนครับ เชนหรือเปล่าเขาเล่นคู่กันไง
อ่า
เป็นไงบ้างครับกับการความผูกพันที่เรารู้สึก
ก็รู้สึกรักครับ รักทั้งพี่ๆนักแสดงแล้วก็รักทั้งตัวละครด้วยครับ
คนข้างๆหรือเปล่า
รักคนข้างๆหรือเปล่า
พี่เชงอ่ะพี่เชง
รักตัวละคร
อ๋อ
โอ้ย
โล่งโล่งใจ
แล้วผมก็รักตัวละครครับ เพราะว่าเหมือนเราได้เดินทางกับตัวละครมานานครับ
อืม
ก็ประมาณหนึ่งปีกับประมาณสองเดือนประมาณนี้ครับก็รู้สึกผูกพันครับ
วันนี้ก็จะกลับมาแล้วนะ
ก็ ก็เสียใจแหละครับเพราะว่า
ฮะเสียใจเลยเหรอ โอ้โห
เพราะผมก็อยากอยู่กับตัวละครนี้ต่อไง
อ๋อ
หมายถึงตัวละครเปอร์หรือตัวละครมาวิน
มาวินมาวิน
อ๋อ
มาวินมาวิน
เขาเสียใจไม่ปลอบเขาเหรอ
อุ้ยเปิ้ลนี่ยืนเงียบเลยนะครับ
ผมเชนนะผมเชน ครับก็ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับ แต่ว่าแบบพอฟังเมื่อกี้ที่เพื่อนๆพูดมาผมก็รู้สึกว่า
เริ่มคิด
ก็ก็คิดถึงเปิ้ลเหมือนกันครับเพราะว่าแบบถ้าย้อนไปเมื่อสามสี่เดือนก่อนผมแบบถ่ายทุกอาทิตย์มีเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้ก็แบบคงย้อนกลับไปไม่ได้ ก็ ถ้าผมอยู่บ้านผมจะเล่นเป็นเปอร์ก็คงไม่ได้หรอกก็แบบผมก็แบบเป็นเหมือนประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตครับก็รู้สึกเสียใจ
อันนี้น้องๆแบบแบบคิดถึงตัวละครมากค่ะ
ครับ
เราจะต้องมีแผนยังไงสำหรับ Love Sick ต่อไปหรืออะไรยังไงต่อดีไหมคะ
ครับ ก็ ก็เรียนตรงว่าเป็นโจทย์ที่เราก็คิดกันค่อนข้างพอสมควรครับ เพราะว่าเราตั้งใจที่แรกเดิมทีนะครับ เราตั้งใจว่านิยาย Love Sick เนี่ยมีทั้งหมด สอง เล่ม เราตั้งใจพยายามทำจบให้ได้ใน สิบห้า อี พี ซึ่งเราก็ทำจบแล้ว ผมคิดว่าเราเราทำมันออกมาได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วครับในตัวของนิยาย Love Sick เนี่ยครับ วันนี้เราจึงเป็นวันที่เราต้องจำเป็นต้องส่งตัวนักแสดงคืนสู่นิยายจริง ๆ ครับ แต่ครั้งนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัดสินใจค่อนข้างยากครับ ที่จะไปต่อหรืออาทำเรื่องเรื่องถัดๆไปเงี้ยครับ คราวนี้ด้วยโปรเจกต์ถัดไปเนี่ยครับอยากให้เห็นน้องๆในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราอยากจะนำเสนอในความท้าทายในการการแสดงของตัวน้องๆเองครับด้วยโปรเจกต์ปีหน้า
แสดงว่าเตรียมไว้แล้วสำหรับน้องๆทุกคน
แน่นอนครับครับ
วันนี้มีอะไรที่จะพอจะ spoil ตอนนี้ได้บ้างไหมคะ
เป็นโปรเจกต์ปีหน้าใช่ไหมครับ
ใช่
โปรเจกต์ปีหน้าตอนนี้ที่บอกได้ตอนนี้เลยก็คือเป็น Tear Music ครับด้วยด้วยตัวศักยภาพของตัวน้องๆนักแสดงของเรานะครับ ที่ค่อนข้างจะครบเครื่องครับ ทั้งการร้องการเต้น การ perform ต่างๆเนี่ยครับ เราจะพลาดเรื่องเอ่อเรื่องดนตรีไปไม่ได้เลย แล้วผมผมตั้งใจว่าปีหน้าจะทำ Tia Music ครับเพื่อให้น้องๆได้ perform แล้วก็แสดงศักยภาพในด้านอื่น ให้ได้เห็นอีกครั้งหนึงครับ ส่วนโปรเจกต์ซีรีส์ปีหน้าแน่นอนครับ เราตั้งใจจะทำทั้งหมด สอง เรื่องนะครับ ตั้งใจจะผลิตทั้งหมด สอง เรื่อง ซึ่งบทบาทแต่ละอย่างเนี่ยขออุบไว้ก่อนนะครับ
แต่ว่าเป็นน้องๆ
น้องๆในเซตนี้เลย
เป็นนักแสดง เก้า คนหลักครับไม่อยู่ครับ
แต่ในเรื่องของดนตรีนี่คือจะเป็นเป็นวง T-Pop เลยไหมครับ
อ่า
เป็นวงเป็นคู่
เป็นเดี่ยวหรือยังไงฮะ
เป็นสิบยี่สิบเจ็ดคน
อ่าขออุบไว้ก่อนครับ
โอ้โห
โอ้ยยี่สิบเจ็ดคนนี่เราเปิด
ถ้างั้นก็
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าวงบอยแบนด์นะ
ไม่ต้องมี ผมว่าถ้ายี่สิบเจ็ดคนอาจจะไม่ต้องมีเวทีแล้วครับ
ทำไมครับ
เป็นพื้นราบเลย แล้วยืนซ้อน
perform ทีไม่ต้องมี stage ที่สิบเจ็ดด้วย
ใช่เป็นยืนซ้อนตรงนี้ยังไม่พอเลยพี่
ครับ
เป็นแบบอะไรดีคะ
อ่าอยากให้อ่าวง T-Pop เนี่ยผมผมตั้งใจมีมีความฝันว่าอยากจะทำเหมือนกันครับ แต่ด้วยระยะเวลาที่ค่อนข้างจะบีบบังคับแล้วก็กระชั้นชิดมากๆเงี้ยผมก็เลยอยากให้น้องได้ฝึกฝนแล้วก็ perform ฝึกฝนการ perform อย่างเต็มที่จริง ๆ เพราะเพราะว่าผมคาดผมผมรับทราบถึงการการคาดหวังของตัวแฟนคลับนะครับของของแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับน้องๆเนี่ยครับอยากได้เห็น perform จากน้องๆเนี่ยซึ่งทางบริษัทก็ตั้งใจจะฝึกฝนน้องๆให้ให้ดีที่สุดนะครับทำให้โปรเจกต์ปีหน้าครับ ที ไอ Music ก็จะเป็นการร้องเพลงจากตัวของน้องๆเอง จะเป็นซิงเกิลเดี่ยวของน้อง
อ๋อก็จะแยกเป็นซิงเกิลไป
ใช่ครับ
ที ไอ เอ สี่สิบ
หรือว่า
อ่าไม่อ่าขอขออุบไว้ก่อนเลยกันครับ
ใครคนแรกค่ะ
อ่าคนแรกที่วางไว้ก็แน่นอนครับเป็นกิจครับเป็นน้องกิจนะครับแล้วก็อาจจะมีโปเกตอมอนเรื่องนี้ต้องลองเรียนร้องเพลงกับครูกันนะครับ
เรียกได้ว่าถึงจุดที่พวกเราต้องสนิทกับร่างกายกันแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่
เพราะว่าผมสังเกตจากการอ่าซ้อมเต้นในใน Final อี พี นะครับก็เห็นน้องๆรู้สึกมีศักยภาพ แล้วน้องๆรู้สึกว่ารู้สึกว่าน้องๆทำได้ครับผมว่าถ้าน้องๆมีใจรักทางด้านอยากเป็นศิลปินเนี่ยบริษัทพร้อม support แล้วก็มีสิ่งผลงานออกมาให้เห็นแน่นอนครับ
อ่ะอย่าง
ค่ะค่ะพี่พี่หนุ่มเชิญค่ะ
เธอจะมีต่อ
หนุ่มหนูมีแต่พี่ก่อน
พี่จะถามว่าวันนี้วันนี้เออวันนี้เนี่ยมีความพิเศษอะไรบ้างเราจะได้ดูพร้อมกับแฟนคลับด้วยนะ
อุ้ยอืมวันนี้
เตรียมตัวเตรียมใจยังไงฮะสำหรับวันนี้บรรยากาศ
วันนี้ชื่องานคือ Love Sick Let's Get Together
Let's get together
อ่า ใช่ใช่ใช่ก็รู้สึกว่าวันนี้
อ่ะอ่ะเอ็นเจอีกแล้วเหรอ
เออ Let Let's get together
Let's get together
ไม่ไม่
อุ้ย
เต็มชื่อเต็มชื่อเต็ม
โอ้โห
สามสองแฮชแท็ก
อ่ะ Love Sick Let's get together
ไม่ สองพันยี่สิบสี่ ด้วย
Love Sick สองพันยี่สิบ
อันนี้ค่าภาษาอังกฤษหรือเปล่าเนี่ย Love Sick สองพันยี่สิบสี่ Let's get together
อ๋อ yeah
เกือบดับแต่กลับมาได้
ก็งานวันนี้ก็จะมีแบบอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ หรือเปล่า
ไม่เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ไม่ได้พบเจอกันมานานดีกว่า เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เราได้ดูพร้อมแฟนคลับก็คือ
ใช่ใช่ใช่ อี พี หก
อี พี หก ที่ได้ไปดูกันที่ตึกทิปโก้เนาะ
ใช่
ใช่ เรียกได้ว่าบรรยากาศเก่าๆจะกลับมาอีกครั้งครับ ที่ทุกคนเรียกร้องแล้วคิดถึง
บรรยากาศเดิมๆใช่ไหมที่เดิม
ที่เดิมๆทำให้ฉันคิดเกินเจ็ดคำละ
โอเค
ๆไม่แต่ว่ารู้สึกว่างานนี้น่าจะอาจจะเป็นงานสุดท้ายที่พี่ๆแฟนๆเห็นพวกเราใส่ชุดนักเรียน
อ่า
หรือเปล่า
อาจจะมีถ้าผมใส่เล่น
อ่ะอันนี้ใส่ไปเรียนก็เหมือนใส่ในซีรีส์ฮะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าสมมติว่าผมมีโอกาสผมขโมยแน่นอนครับชุดนักเรียน
ครับ
ขอพี่ก็ได้ ขอพี่ก็ได้
ขอขอก็ได้ขอก็ได้ไม่ไม่ต้องขโมยหรอกขอได้ขอได้
มันจะมีความพิเศษอะไรไหมฮะ
ความพิเศษจริง ๆ ผมว่าน่าจะได้เห็นบางคนที่ยังไม่เคยได้เต้นนะฮะ
อ่าจะมีโชว์
ได้ได้โชว์
ผมว่าวันนี้พิเศษสุดคือผมผมยาวขึ้นแล้วครับ
เม่น
เป็นเม่นแล้ว
วันนี้เริ่มเป็นเม่นแล้ว เฮ้ยมันเริ่มยาวกว่าเม่นแล้ว
เป็นแมว
นี่วันนี้ดูโต๊ะดูทรงผมโต๊ะก่อน
วางเรนเดียร์นะครับ
ทรงทรงแมลงสาบทรงทรงแมลงสาบ
ตรงไหนนะ
แมลงสาบ
วางเรนเดียร์
ตกตกเหรอ
อ่ะสำหรับ Final อี พี
ครับผม
เหมือน อี พี ก่อนหน้านี้มันก็ทิ้งอะไรไว้
ไว้เยอะ
ให้มารอดู Final อี พี
โอ้โห
มีอะไรที่แบบที่อะไรยังไงไหม
เกินเกินทาง
อืม
คุณดูไหม
จริงๆ อี พี นี้ผมขอพูดแล้วนะครับ ก็อาจจะมีแบบก็จะเคลียร์ปมหลาย ๆ อย่างเนาะก็อาจจะแบบมีเคลียร์ปมแบบโนยูริอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็อืมก็เคลียร์หลาย ๆ อย่าง
เคลียร์ประเด็นเนาะ
ใช่เคลียร์ประเด็นหลาย ๆ อย่าง
ถามถามเชนดีกว่าเรื่อง
แป๊บนึงนะ
เขาอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะอ่ะ
แต่แต่ผมบอกเลยอันเนี้ยตอนฉากจบบริบูรณ์เนี่ย
อ่า
อ่า
ไม่ก่อนจบดิมันจะมีฉากก่อนก่อนจบอะเราเรา spoil ได้ไหมอะ
spoil ได้
นี่ไงอย่างนี้
ถามถามข้างๆเลย
เป็นกระจก
แล้วก็
แล้วยังไง
อ่า
แต่ว่าฉากจบที่จริง ๆ แบบจริง ๆ อ่ะ ที่จบเลยอะฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่
แบบอันนั้นคือก่อนจบ แต่ที่จบจริง ๆ ก็
ดนตรี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันจะเหมือนกับเหมือนกับ Love Sick ที่แล้ว
เพราะว่าต้องรอดูเองนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ทางช่อง เก้า M C O S เอช ดี นะครับก็ สามสิบ ครับผม
ใช่ครับ หรือสามารถดู uncut ได้ทางไอชี
แต่วันนี้มันมีแฟนคลับมาดูด้วยเนอะ
ใช่
ใช่วันวันนี้พิเศษสุดเพราะว่ามีแฟนคลับมาคุยด้วย
จะเสียน้ำตากับ
วันนี้ผมว่า
ที่ต้องจากไปเลยเยอะ
ผมว่าวันนี้ครบรถแบบว่าโหยจิกจิกที่นั่งขาดแน่เลยนะต้องเปลี่ยนใหม่ให้เขา
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่า
เดี๋ยวเสียตังค์
วันนี้น่าจะต้องมีแฟนคลับเสียน้ำตา
ดูหน้าพี่ต้อมด้วยจะจิก
ไม่แต่แต่ผมบอกเลย
โรงหนังเขาอะ
อ่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่แบบเกือบครบทุกรสอ่ะ
ใช่
ใช่ มันจะมีฉากหนึ่งแบบฉากทุกคนน่าจะสะใจมากฉากนี้แล้วแบบผมก็สะใจเหมือนกัน
นะ
เราจะเสียน้ำตาไหมครับบนเวที
ทั้งฟินทั้งเสียน้ำตา
อ่า
เสียตังค์ไปจิก
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนบอยเขาอีกใช่แล้วก็มีฉากที่แบบผมสะใจมากผมเป็นฉากที่ผมดูแล้วผมกลัวตอนตอนอยู่หลังมอนิเตอร์ครับ
อืม
แต่ผมอันนี้ผม spoil ไม่ได้ ใช่เพราะเพราะไม่มีใน teaser
อืม
สกายแบบสะอื้นแล้วนะสกายเป็นเสียน้ำตา
สกายบอกเมื่อย
เห็นว่าผม spoil อย่างนี้นี่ผมยังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวรอดูแม่
แต่เราอยู่ในสถานสถานการณ์จริงไงแต่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ผมแบบผมภูมิใจร่างกายตัวเองมาก เพราะว่าเป็น อี พี ที่ผมกินโซเดียมมาเยอะครับตัวบวม
เออ
ลูกชิ้น
เฮ้ย
ใช่ผมผมอัดผมอัดมา อี พี นี้
สุดท้ายนะคะให้แบบว่าให้พูดถึง เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูแล้วเนาะ
ครับ
สามคำสำหรับวันนี้ว่ามันคืออะไรบ้างของแต่ละคนมาจะได้พูดทุกคน
อ่ะเด็กๆเลยครับ
คนละสามคำแล้วครับสามพยางค์
นี่ เราเริ่มจากนี้ดีกว่า
เริ่มเริ่มฝั่งนู้น
ไม่ไม่เอาเริ่มเด็กๆก่อนเลย
เริ่มฝั่งนู้นสิ
อ่า
ไม่ใช่ปิดท้ายด้วย
เฮ้ยให้เชนปิดท้ายด้วยเชนเขาคมอยู่ที่สุดอยู่แล้ว
คมกิบ
เริ่มจากน้องโฟก่อนก็ได้ค่ะมาไล่มา
เออ
คำของ
จะได้มีเวลาคิดหน่อย
อี พี สุดท้ายครับ
มามา
เอาคนแรกซะด้วย ก็
พี่พี่ด้วยไม่ด้วยเอาเอาคนนักแสดง
น้ำตาแตกแล้วกันครับ
อุ้ยน้ำตาแตก
อืม
มาคนแรกก็คมแล้ว
สามคำสามพยางค์
สามคำ
three word three word
three word
Yeah.
สามคำใช่ไหมครับ
Yeah, three word three word
เอิ่มฟินฟินฟินครับ
ฟินฟินฟิน
เจครับเจ
ยังไม่ดูครับ
เอเจบอกยังยังไม่ดูครับ
ยังไม่ดู
ใช่ใช่ครับ คือผมที่ผม spoil คือผมเห็นในมอนิเตอร์ครับ ผมยังไม่ดูเหมือนกันครับ
กรีดลั่นลงครับ
คือดูแล้ว
ยัง
คือผมคือผมยังไม่ได้คิดอะเอาไปทางนู้นกันได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเชนเขารอปิดแล้ว
โอเคได้เพื่อนได้ได้เลยเพื่อน ไม่เอาไม่เอามันมันเล่นเยอะแล้ว
อุ้ยไม่เอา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 อย่าออกอาการ
เล่นเยอะแล้วเล่นเยอะแล้ว
อย่ามีปุน
อ่าเอ้ยเมื่อกี้คิดได้แล้วอะสะใจมาก
เฮ้ย
เอาผมด้วยใช่ไหมครับ อ่ามีหวัดเสียวครับ
ทำไมครับมีคนเอาจี้คอนะครับ
อืมรอดูรอดู
อ่ะแล้วเอาภาคใต้ลูกมา
ครับก็ครับดีมากๆ
ดีมาก
เราเป็นตัวเองที่สุด
หวานปนขมครับ
โอ้ย
อมกริบ
อ่าพี่กาย
ร้องไห้แน่ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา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 
ใกล้ๆไมค์ใกล้ๆไมค์
นี่เลยนะ
มามา
มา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 
พี่พกมาเอ้ยขอโทษค่ะ จากเชนค่ะ
ยังไม่รู้ครับ
คือมันต่างกับ เอ็น เจ ไหมเมื่อกี้
ยังยังไม่รู้ครับ
น่ารักพี่เชนน่ารัก
ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ